มันยังไม่รู้จักใจ ที่เงียบสงบสงัดเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งไม่อาจปรุงแต่งได้ เมื่อพบเสร็จแล้วก็รู้จัก เหมือนว่าพบหลวงตาแล้วก็รู้จักหลวงตามันก็ไม่ต้องดิ้นรนที่จะหาเพราะว่า พบแล้ว คนไม่เคยพบฟังแต่ YouTube หรือว่าเขาอยู่ออสเตรเลียอยู่เยอรมันเนี่ย ก็ คนอยู่ต่างชาติก็จะต้องดิ้นรนว่าสักวันหนึ่งในชีวิตจะต้องอยากพบอยากมาหาอยากมาพบตัวเป็นๆ แต่มาพบเสร็จแล้วก็เออรู้จักแล้วก็รู้จักเนี่ยคือรู้จัก แล้วรู้จักหลวงตาแล้ว ต่อไปคนไหนที่ไม่ใช่หลวงตาเขาก็รู้ว่าคนนั้นไม่ใช่ เพราะรู้จักแล้ว เหมือนกันเนี่ยถ้าเรา รู้จักใจที่มัน พบใจ เหมือนเคยพบมาพบหลวงตาแล้วคือพบใจ ที่มันเงียบสงบสงัดเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งแล้ว มันก็รู้จักแล้ว มันไม่ใช่รู้จำอันนี้รู้จัก พอรู้จักแล้วมันก็ไม่ต้องดิ้นรน วุ่นวายดิ้นรนทะยานอยากด้วยกิเลสตัณหาอยากได้อยากได้อยากเอาอยากเอาอยากเอาอยากได้ โลกก็เมื่อไม่พบใจโลกก็ยังดิ้นรนทะยานอยากไปเป็นโลก ทำพอมาทำก็อยากได้เพิ่มเข้าไปอีกคืออยากได้ทำอยากได้นิพพานอยากได้ใจที่ไม่ปรุงแต่ง ตอนนี้มันเลยกับยึดสองฝั่ง โลกนี่มันยึดฝั่งเดียวมันก็ไม่ถึงกับต้องกินยาต้อง ไปเข้าโรงพยาบาล ช็อตไฟฟ้า เพราะว่ามันเป็นโรคมันก็ นอกจากธุรกิจเขาล้มละลายมันถึงจะเป็นบ้า อันเนี้ย แต่พวกที่ฝึกจิตมันสองฝั่งมันยึดสองฝั่งเพราะมันไม่พบใจมันก็ยึดทั้งโลกก็ไม่ปล่อยวางเพราะว่ามันมีแต่ความปรุงแต่งปรุงแต่ง มันก็เลยเอาความปรุงแต่งไปยึดในโลกยึดตัวเองยึดขันธ์ห้าเป็นตัวตนเป็นตัวเราเป็นของเรา แล้วก็ยึดภายนอกร่างกายนอกขันธ์ห้ามาเป็นของของเรายึดทั้งตัวเรายึดเป็นของของเรา ตอนนี้มันก็มีแต่ความทุกข์ความทุกข์ความทุกข์เมื่อมันยังไม่พบใจใจมันยึดไม่ได้ทำกิริยาปล่อยวางก็ไม่ได้ดิ้นรนผลักไสก็ไม่ได้ พยายามจะทำให้ไม่ยึดก็ไม่ได้เพราะไอ้ที่พยายามจะให้ไม่ยึดพยายามที่จะปล่อยวางพยายามที่จะหนีพยายามที่จะผลักไสพยายามที่จะพบใจมันเป็นความปรุงแต่งหมดมันไม่ใช่ธรรมชาติของ ใจเดิมใจแท้ใจบริสุทธิ์ที่ไม่อาจปรุงแต่งได้มันไม่อาจปรุงแต่งได้ไม่ใช่ไปทำให้เขาไม่ปรุงแต่งเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ตั้งแต่ตั้งแต่ดั้งเดิมกำเนิดจิตหรือใจขึ้นมาในจักรวาลแรก มันเป็นมาเช่นนั้นอยู่แล้วแต่ความปรุงแต่งมันก็ปรุงแต่งอยู่ในความไม่ปรุงแต่งมันมาคู่กันกับความไม่ปรุงแต่งตั้งแต่กำเนิดจิตหรือใจมาในจักรวาล แต่นี้มัน ยากเหลือเกิน ที่ทำยังไงเราใจถึงจะสงบเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เนี่ยตรงนี้ยากเหลือเกินพอไปยิ่งทำมันก็ยิ่ง ยิ่งมั่วยิ่งทำก็ยิ่งหลงปรุงแต่ง พยายามจะทำใจให้มันสงบเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติก็ยิ่งปรุงแต่ง เลยหลวงตาสังเกตเห็นพวกท่านก็เลยมั่วๆทำอย่างมั่วๆปรุงแต่งอย่างมั่วๆในจิตมีแต่หลงปรุงแต่งหลงปรุงแต่งด้วยความยึดมั่นถือมั่นอาการมันก็เลยหนักมากขึ้นเลยแทนที่มันจะใจจะสงบ แทนที่ใจมันจะสงบค่อยๆสงบลงสงบลงสงบลงเพราะว่า มันหลงไปกับความปรุงแต่งน้อยลงหลงไปกับความปรุงแต่งน้อยลงน้อยลงน้อยลง ใจมันก็ยิ่งสงบลงสงบลงอย่างมั่นคงมากขึ้นเรื่อย แต่กลับไปยิ่งปรุงแต่งจะเอาใจที่สงบมันยิ่งเป็นบ้ามากขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งอยากได้ใจที่ปรุงแต่งกูอยากได้กูอยากได้นิพพานกูอยากได้นิพพานกูอยากเอากูอยากเป็นเหมือนคนอื่นเขา มันก็ยิ่งเป็นบ้ามากขึ้นไปเรื่อยๆแทนที่มันจะสงบลง มันก็เลยไปสร้างมโน มโนว่าง ที่ไม่เป็นความจริง กลายเป็นหนีหนีโลกของความจริงไปอยู่ในโลกของบ้านน้อยหอยสัง เนี่ยแต่ท่านที่เห็นอย่างนี้รู้อย่างนี้พวกท่าน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยพวกท่านยังไง ได้แต่บอกได้แต่สอนได้แต่ว่าได้แต่ดุได้แต่ บอกได้แต่เตือน แต่ยากมากๆเลย ยากจริงๆ แต่ถ้าท่านเชื่อพระพุทธเจ้าศรัทธาไม่งอนแง่นคลอนแคลนเชื่อพระธรรมเชื่อพระสงฆ์เชื่อพระธรรม เชื่อมรรคผลนิพพาน เชื่อบาปกรรมเชื่อบุญเชื่อกุศล เชื่อ พระธรรมว่าสังขารมี ใจที่เป็นธรรมชาติของวิสังขารมีมีอยู่จริง คือเป็นธรรมชาติที่ไม่มีไม่อะไรปรากฏอะไรมีอยู่จริง แต่ธรรมชาติที่มีอะไรปรากฏเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอยู่จริงเพราะว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดแล้วก็ดับไป มันเป็นธาตุที่ไม่ใช่ของจริง ของจริงมีหนึ่งเดียวเอโกธัมโมคือธรรมชาติไม่มีอะไรปรากฏไม่เกิดไม่ดับที่เรียกว่าจิตบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์หรือธาตุรู้บริสุทธิ์ไม่ใช่เราไปทำให้เขาบริสุทธิ์แต่เป็นธาตุที่บริสุทธิ์โดยธรรมชาติของเขาเหมือนทองคำแท้บริสุทธิ์เป็นทองคำแท้ที่คือคู่มากับโลก มีอยู่ใต้โลก เมื่อ คนที่เขามี ฉลาดเขาก็เอาแร่สินแร่ทองคำ มา มาถลุงเป็นแร่ทองคำที่บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเอาสิ่งที่ปลอมปนออกเปรียบเหมือนเอาวิชาออกเอาวิชาความหลงยึดมั่นออกความไม่รู้จึงเป็นสิ่งปลอมปนออกไปที่เหลือก็เป็นกลายเป็นแร่ทองคำบริสุทธิ์ไอ้แร่ทองคำบริสุทธิ์มันเป็นแร่โดยธรรมชาติไม่ใช่เขาไปปรุงไปปรุงแต่งด้วยเอาสารเคมีผสมกันให้เป็นแร่ทองคำโดยธรรมชาติแต่มันเป็นแร่ทองคำโดยธรรมชาติเพียงแต่เขามีสติปัญญาเขารู้อะไรเป็นปลอมปนเขาก็เลยแยกสิ่งที่ปลอมปนกับ ทองคำแร่ทองคำบริสุทธิ์ออกจากกันได้มันก็เลยเป็นแร่ทองคำบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันนั้นไม่ใช่ว่าเขาไปทำและทองคำที่บริสุทธิ์ขึ้นมาถ้าไปทำทองคำบริสุทธิ์ขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นทองปลอม ใครที่บังอาจไปทำทองคำไม่บริสุทธิ์ได้ได้เลียนแบบทองคำที่เหมือนมากไงก็ตามนักวิทยาศาสตร์ที่เลียนแบบยังไงก็ตาม มันจะได้ออกมาก็คือทองปลอม เหมือนเพชรอ่ะ สมัยหนึ่งเขาเขาจะโอ้ยเพชรอะไรที่ว่าเพชร ที่เป็นเพชรนู่นเพชรนี่อะไรต่างๆเนี่ยโอ้เพชรปลอมคนก็ เอ้ยอะไรล่ะแห่แห่เล่นกันมากเลยสมัยนั้น แต่เป็นเพชรปลอมเพราะว่ามันไม่ใช่เพชรแท้เพชรแท้มันเป็นหินแร่ธาตุโดยธรรมชาติเป็นของธรรมชาติ ทองคำแท้ก็เป็นทองคำแท้โดยธรรมชาติใจแท้จิตแท้หรือธาตุรู้แท้เป็นแท้โดยธรรมชาติไปทำให้เป็นไม่ได้ ทำให้ก็เป็นไม่ได้เขาเป็นโดยธรรมชาติ เมื่อเพียงแต่ว่าผู้มีสติปัญญาศรัทธาความเพียรมีหิริโอตตัปปะละอายแก่ใจเกรงกลัวต่อบาปขันติอดทนอดกลั้นข่มใจระงับยับยั้งชั่งใจไม่ให้ไหลไปตามกิเลส ไปไหลไปตามความคิดความปรุงแต่งทุกปัจจุบัน ใจมันก็ค่อยๆสงบลงสงบลงสงบลงก็เรียกว่า เนี่ยไอ้สิ่งที่ปลอมปนคือเนี่ยอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานในทุกปัจจุบันเนี่ยมันค่อยๆถูกล้างออกไปกำจัดออกไปถูกล้างออกไปกำจัดออกไปได้สติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรหิริโอตตัปปะขันติ ใจมันก็ค่อยๆกลายเป็น ความสงบร่มเย็นเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติคือกลายเป็นเหมือนกับทองคำแท้เพราะไอ้สิ่งปลอมปนค่อยๆถูก ถูกออกไปถูกถลุงออกไปก็เรียกถลุงถลุงออกไป ด้วยกรรมวิธีของผู้มีสติปัญญาเขาก็ค่อยๆถลุงเอาสิ่งที่ปลอมปนออกไปทองคำก็ค่อยๆบริสุทธิ์มากขึ้นเป็นค่อยๆ จากบริสุทธิ์ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อยๆกลายเป็นทองคำที่บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ถลุงทีเดียวก็กลายเป็นทองคำบริสุทธิ์ทีเดียวก็เอาไอ้พวกสิ่งที่ปลอมปนหยาบๆออกไปก่อนยังไม่ได้เป็นของที่บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆเอาสิ่งที่ปลอมปนเอาแก๊สเอาแร่ธาตุ อะไร ออกไปเรื่อยๆมันค่อยๆกลายเป็นทองคำที่ค่อยๆบริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นทองคำบริสุทธิ์ จิตใจที่จิตบริสุทธิ์หรือธาตุรู้บริสุทธิ์มันเป็นบริสุทธิ์แบบธรรมชาติแต่มันมีอวิชชา ยึดถือมั่นถือมั่นเป็นอัตตาตัวตนเป็นตัวเราของเราเป็นกิเลสตัณหาอุปาทานเป็นขณะจิตขณะจิตต่อเนื่องกันไปตลอดเวลาแต่ผู้มีสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรค่อยๆถลุงถลุง ถลุงออกไปถลุงสิ่งปลอมปนออกไปเนี่ยอวิชชา กิเลสตัณหาอุปาทานค่อยๆถลุงออกไปถลุงออกไปมันค่อยๆเป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมาเองไม่ใช่เราไปสร้างใจปลอม ว่างๆ ไม่คิดอะไรไปไล่จับช่องว่างระหว่างความคิดให้มันว่างไว้ไปไล่จับช่องว่างระหว่างวิญญาณหรือไปทำรู้เออเออรู้ไม่คิดอะไรมันก็ยิ่งกลายเป็นบ้ากันขึ้นไปมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยปฏิบัติกันตรงกันข้าม จะไปทำเพราะทำทองแท้ จะไปทำเพชรแท้ให้มันแท้มันเป็นของปลอมจะไปทำจิตแท้ทำใจแท้ให้มันเป็นใจแท้มันก็ทำยังไงเป็นปลอมมันก็เลยกลายเป็นบ้ากันมากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย เนี่ย เพราะนั้นมันต้องรู้ตัวนี้ว่าอะไรมันจะเป็นทางหนทางแห่งแห่งความบ้าอะไรเป็นทางแห่งความพ้นทุกข์มันต้องเรียนรู้เนี่ย ไม่เรียนรู้ไม่ไม่ทำความเข้าใจใช้แต่ทิฏฐิมานะของตัวเองเนี่ย มันก็ต้องมีอาการเป็นกันมากขึ้นเรื่อยๆไม่รู้ไม่รู้วิธีไม่รู้จักแก้ไขกันยังไงแล้วอย่างเงี้ย เอาแต่ใจตัวเอง ไม่ไม่นั่น ไม่รู้จักว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ย เอาแต่ใจจะให้มันเป็นใจมันเป็นกูอยากได้กูอยากเป็นกูอยากเนี่ย ฟุ้งซ่านมากๆเลยเราเลยไปเห็นหลายคนก็เป็นแบบนี้ค่อยๆไต่ลำดับขึ้นไปแทนที่จะกลายเป็น ใจแท้ใจบริสุทธิ์ทองแท้ทองบริสุทธิ์ค่อยๆไต่ลำดับไปขึ้นไปเป็นอย่างไอ้นี่แหละ เนี่ย เราจึงน่ากลัวมากเลยพวกนี้ จากต้องกินยาเม็ดหนึ่งสองเม็ดสามเม็ดต้องกินสี่เม็ด ต้องกินยาแรงๆเพิ่มขึ้นสุดท้ายต้องไปช็อตไฟฟ้า แล้วสุดท้ายก็เป็นโรคซึมเศร้าเบื่อเซ็งกุ้มท้อแท้หดหู่สิ้นหวังซึมเศร้า กลายเป็นโรคจิตโรคประสาทโรคบ้าไปสุดท้ายก็ฆ่าตัวตายไปเป็นบ้าเดินตามถนนมันต้องรู้จักกลัว ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นทางแห่งคนบ้าก็สอนแล้วว่าอย่าไปเดิน ทางแห่งมรรคผลนิพพานพระเจ้าก็สอน แต่เราเลือกทางเดินแห่งคนบ้าจะไปทำใจแท้ปลอม ทำจิตแท้ปลอมทำธาตุรู้แท้ปลอมพยายามไปทำของปลอมขึ้นมาโดยไม่ ถลุงเอาสิ่งที่ปลอมปนออกไปแต่ทำปลอมขึ้นมาเลย อยากนิพพานอยากนิพพานอยากนิพพานจะเป็นบ้าดูสินิพพานมันทำให้คนเป็นบ้าได้นะ เนี่ย มัน ต้องรู้ว่าอะไรมันน่ากลัวเป็นภัยร้ายแรงทั้งในภพชาตินี้และภพชาติต่อไป อยากนิพพานจนค่อยๆสติแตกกันกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยากนิพพานจะเป็นบ้า พุทธเจ้าตรัสสอนทางแห่งอริยมรรคอริยผลไว้ เนี่ยทางแห่งความสงบร่มเย็น จากความสิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่นสิ้นความหลงปรุงแต่งเตสังวุปสโมสุโขผู้ใดสิ้นหลงความปรุงแต่งจะได้ผู้นั้นจะถึงครึ่งความสุขอย่างยิ่งนี่แหละคือพระนิพพาน แต่มันมีแต่ปรุงแต่งกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นดีรักชั่วชังเกลียดทุกข์รักสุขเกลียดทุกข์รักสุขดีรักชั่วชังกูไม่เอาอย่างนี้กูไม่เอาอย่างนี้กูไม่เอาอย่างนี้กูไม่เอา กูจะเอาอย่างนั้นกูจะเอาอย่างนั้นกูจะเอาอย่างนั้นมันมีแต่กูไม่เอาอย่างนี้กูไม่เอาอย่างนี้กูจะเอาอย่างนั้นกูจะเอาอย่างนั้น มันก็เลยมีอาการที่เป็นหนักกันมากขึ้นเรื่อยๆถ้ารู้แล้วอย่างนี้เสร็จแล้วต้องแก้ไขกับกายอย่างเร็วเลย ต้องรีบแก้ไขกับกายอย่างเร็วมีแต่ละปล่อยวาง ความปรุงแต่งปรุงแต่งปรุงแต่งไปเรื่อยๆละปล่อยวางความปรุงแต่งละปล่อยวางไป มันปรุงแต่งมาก็ปล่อยมันเกิดเองดับเองมันปรุงแต่งอะไรขึ้นมา ก็ปล่อยมันเกิดเองดับเองปล่อยมันปรุงแต่งขึ้นมาก็ปล่อยมันเป็นไปอย่างที่มันเป็นปล่อยมันเป็นไปอย่างที่มันเป็นมันก็เกิดเองดับเองไปของมันเอง ใจมันค่อยๆสงบร่มเย็นเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเป็นธรรมชาติที่ไปจนถึงใจที่เป็นความสงบที่สิ้นความปรุงแต่งเองนั่นแหละเรียกว่านิพพานไม่ใช่เราไปทำให้มันเป็น ยิ่งทำให้มันเป็นก็ต้องเพิ่มยาขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย อันนี้มันก็จะยิ่งแย่ลงเนี่ย อ๋อ ก็ รู้อยู่แล้วว่าทางอะไรที่มันจะไปทาง แห่งความทุกข์ ไปเป็นโรคจิตโรคประสาทจะเป็นบ้าไป สุดท้ายมันก็ทุกข์ทั้งในภพชาตินี้และทุกข์ในภพชาติต่อๆต่อไปไปโลกของอบายหนักก็ไปอีก เนี่ยไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก เพื่อเจ้าทางนี้ไม่ควรดำเนิน ทางของสวรรค์ทางในฝ่ายบุญกุศลในทางละบาปในฝ่ายบุญกุศลทางของสวรรค์พุทธเจ้าก็ได้แสดงไว้ละเอียดแล้วในอนุปุพพพิกถา เนี่ย ทางของมรรคผลนิพพานก็ได้แสดงไว้ละเอียดหมดนั้นในพระสูตรของพระนิพพานสูตรนี้มีมากมายหลายพระสูตรก็แสดงไว้ละเอียดมาก นรกสวรรค์นิพพานเลือกเองได้ จะเลือกในทางที่เป็นโรคจิตโรคประสาทโรคเป็นบ้าก็เลือกได้ เลือกในทางที่จะไปอบายก็เลือกได้เลือกในทางที่จะไปสวรรค์ในการละบาปบำเพ็ญบุญกุศลขึ้นไปยิ่งขึ้นไปด้วย เนี่ยด้วยสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรหิริโอตตัปปะขันติก็เลือกได้ แล้วก็ทางแห่งความศีลสมาธิปัญญาเนี่ยทางแห่งอริยมรรคอริยผล ก็เลือกได้แล้วก็สุดท้ายก็ทางแห่งพระนิพพานใจที่เข้าไปถึงใจที่สงบร่มเย็น เนี่ย ทางแห่งนี้พระเจ้าตรัสสอนไว้หมดแล้ว ขอให้รู้ในทุกปัจจุบันว่ากำลังเดินทางอยู่ในฝ่าย อบายเดินในทางที่จะไปสู่โลกจิตโลกประสาทโลกเป็นบ้าหรือเดินอยู่ในทางของความอิ่มเอิบในในการละบาปบำเพ็ญบุญกุศลละ หรือทางแห่งความที่ ถลุงอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานด้วยความยึดมั่นถือมั่นไปในทุกปัจจุบันขณะ รู้เท่าทัน ความปรุงแต่งรู้เท่าทันความคิดความปรุงแต่ง ด้วยความยึดมั่นถือมั่นไปตามกิเลสตัณหาอุปาทาน รู้เท่าทันรู้เท่าทันแล้วก็ไม่หลงตามไปไม่กดข่มบังคับไม่ไม่แทรกแซงไม่ดิ้นรนผลักไสไม่หนีเขา รับรู้เขาแล้วก็ไม่หลงติดไปไม่ไปกดข่มบังคับแทรกแซงดิ้นรนผลักไสเขาไม่ไปหนีไม่หนีเขารับรู้เขาตามความเป็นจริงรู้ว่าเขาเป็นสังขารปรุงแต่งเขาเป็นสังขารปรุงแต่งปล่อยเขาปรุงแต่งไปแล้วไม่ไม่หลงไปกับเขาไม่ดิ้นรนไปผลักไสเขาไม่หนีเขาเขาก็เกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไป ใจค่อยๆสงบลมเย็นลง อันนี้เป็นวิธีที่ถลุง เอาสิ่งที่ปลอมปนออกไป เหลือแต่ใจที่บริสุทธิ์หรือจิตบริสุทธิ์เรียกว่านิพพานเหมือนกับถลุงเอาสิ่งปลอมปน ที่ทองคำออกไป สุดท้ายก็เหลือทองคำที่บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความบริสุทธิ์มันบริสุทธิ์โดยธรรมชาติถลุงเอาสิ่งปลอมปนออกไปเท่านั้น ไม่ใช่ไปทำให้มันบริสุทธิ์ขึ้นมาเองอยู่ๆก็นิพพานว่างแล้วนิพพานว่างแล้วไปจับนิพพานว่างจับตรงอารมณ์ว่างจับตรงความรู้สึกว่างจับช่องว่างรอยต่อของความคิดจับช่องว่างรอยต่อของอารมณ์จับช่องว่างรอยต่อของ วิญญาณเจตสิก ให้มันว่างไว้ให้มันรู้ว่างๆรู้เออเออไว้ ยังทำแบบเนี้ยหลายคนบอกว่าและไม่รู้กี่ครั้งก็ยังทำแบบนี้ ยังแอบทำแบบนี้ในใจ มันขอให้รู้ว่าถ้าใครทำแบบเนี้ยมันกำลังเดินทางไปในสู่โลกจิตโลกประสาท และก็โลกของอบาย เลิกเสีย รู้แล้วก็เลิกเสีย ถ้าไม่เลิกดื้อดึงต่อไปมันก็ต้อง สมัครใจที่จะเดินไปทางนั้นกับตัวใครตัวมันเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้